ที่ดินสวนผึ้งบรรยากาศดี มีวิวเขา เหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านพักตากอากาศ บ้านพักอาศัย หรือบ้านพักวัยเกษียณ และเหมาะสำหรับการสร้างบ้านสวนนะครับ ในบรรยากาศดีๆ อย่างนี้ ที่ดินแปลงนี้ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จครับ ซื้อโอนขายได้ปลอดภัยกันแบบยาวๆเลย และสำหรับใครที่ต้องการแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตของอำเภอสวนผึ้ง แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงสวยๆเลยครับ เรื่องของรูปแปลงก็ถือว่าสวยด้วย จัดวางผังปลูกสร้างบ้านทำสวนนะครับ เลี้ยงสัตว์เล็กๆน้อยๆ อันนี้สบายมากเลย แปลงนี้รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ โดยที่ด้านหน้าเนี่ยฮวงจุ้ยก็จะหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ติดกับถนนคอนกรีตครับ มีหน้ากว้างถึง 37 เมตรเลยทีเดียว ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีความลึกอยู่ราวๆประมาณ 54 เมตร ด้านท้ายติดถนนสาธารณะทางดินอีก 1 ด้านด้วย ถ้ากับว่าแปลงนี้ครับได้ถนนสาธารณะถึง 2 ด้านนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่นะครับกับบรรยากาศดีๆในเขตโอโซนของสวนผึ้ง และก็ไม่เปี่ยวต้องมีเพื่อนบ้าน แปลงนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ เพราะบริเวณรอบบ้านตอนนี้จะเป็นคนที่อยู่ในเขตของปริมณฑลกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีนะครับ เริ่มขยับขยายมาปลูกสร้างบ้านอยู่อาศัย และก็เป็นบ้านพักตากอากาศไปด้วย แล้วก็บริเวณล้อมรอบของเขตแถบนี้นะครับ ก็จะมีชุมชนเพื่อนบ้านเป็นชาวบ้านดั้งเดิมนะครับ ที่เขาเน้นในเรื่องของการทำสวนทำไร่ บรรยากาศโอโซนสีเขียวๆแบบนี้ เหมาะสำหรับการที่จะมาปลูกสร้างบ้านพักอาศัย และเป็นบ้านพักตากอากาศในอนาคตเลยทีเดียว หรือว่าใครที่อยากจะซื้อแล้วปลูกต้นไม้เอาไว้ก่อนนะครับ ก็ได้เลยนะครับ และสำหรับแปลงนี้ในเรื่องของแนวขอบเขตต่างๆนะครับ จะมีครบหมดแล้วนะครับ ล้อมรั้วให้นะครับ ตามแนวเขตหลักหมุดที่ดินเลยครับ แล้วก็มีประตูปิดให้ด้วย มาแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าอาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งจะมีใครเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินของเราหรือเปล่า แปลงนี้ถือสบายๆเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ 1 ไร่ 1 งาน เอกสารสิทธิ์โฉนดครับ ราคาขายพร้อมทั้งค่าโอนเสร็จสรรพเรียบร้อย เพียงแค่ 800,000 บาทเท่านั้น สำหรับคนที่อยากได้แปลงที่ดินนะครับ ในเขตของอำเภอสวนผึ้ง แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจ เพราะการเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบายครับ แปลงนี้จะเข้ามาจากเส้นถนนหลักของสวนผึ้งนะครับ เพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้น และก็ใกล้กับจุดเด่นสำคัญนะครับ เวลาที่คนผ่านไปผ่านมาสวนผึ้งก็จะต้องผ่านนะครับ ก็จะเป็นโคโรฟิลครับ ของเราจะอยู่ใกล้กับโคโรฟิลฟาร์มนะครับ เพียงแค่ 5 กิโลครึ่งเท่านั้น แล้วก็ยังคงใกล้กับตลาดชัดป่าหวาย ใกล้กับโรงพยาบาลสวนผึ้งนะครับ ด้วยระยะทางเพียงแค่ 7 กิโลครึ่ง ส่วนคนที่จะมาจากกรุงเทพนะครับ อยากจะมาพักผ่อนพักอาศัยอยู่ที่นี่ การเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ ผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่ระยะทางเนี่ยก็ประมาณราวๆ2ชั่วโมงเศษเท่านั้นนะครับ หรือว่าตีเป็นตัวระยะทางประมาณราวๆ145 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าใกล้มากนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ และสำหรับคนที่สนใจนะครับ แปลงนี้เพียบพร้อมไปด้วยล้อมรั้ว ประตูรั้วให้ติดถนนคอนกรีต แล้วก็มีน้ำประปา มีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ลูกค้ามาดูแล้วก็ไปโอนกันที่กรมที่ดินเลย สำหรับคนที่สนใจนะครับ ลองติดต่อกันเข้ามานะครับ กับที่ดินแปลงนี้ 1 ไร่ 1 งาน ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี